วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนสัตว์โคราชที่มีสวนน้ำให้เล่นด้วย ที่นี่เขาก็เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยนะ แถมมีที่เช่าชุดว่ายน้ำด้วยนะ มีร้านคาเฟ่ริมน้ำด้วยเล่นได้ทั้งวันแบบจุกๆไปเลย ที่นี่เขาก็มีรถรางวิ่งรอบสวนสัตว์ด้วยนะ รถกอล์ฟส่วนตัวก็มีหรือจะปั่นจักรยานชมวิวก็ได้ เดินเดินอยู่ก็เจอกับน้องนกยูงแบบหูยใกล้มากเลย แล้วก็เจอกับน้องเพนกวินหันหน้ามามองด้วยดูดิ <laughs> น้องกวางแล้วก็เต่าด้วย อันนี้เป็นโซนสัตว์เลื้อยคลานนะ ที่นี่ก็จะมีป้อนอาหารน้องยีราฟด้วยนะ แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่เลย คือน้องสีมา เป็นช้างแอฟริกานะ ตัวแรกและตัวเดียวในไทยเลย ตอนกลางคืนนะคะ ที่นี่ก็จะมีลานกางเต็นท์แคมปิ้ง บ้านพักริมน้ำด้วยของ Jungle and Home Camping นะคะ อยู่ข้างในสวนสัตว์เลย บรรยากาศเหมาะกับการพาครอบครัวมาเที่ยวสุดๆ วันหยุดหน้าอย่าลืมพามาเที่ยวสวนสัตว์โคราชกันนะ บ๊ายบาย